เคสนี้มีความยากอยู่ 3 ประการนะคะ 1 คือเป็นคนที่มีผิวบางมากและบอบบางนะคะ 2 ผิวขาวเหลืองค่ะ 3 ขอบผมจริงมีความหนาชัดเจนนะคะทำให้ มีความท้าทายในการทำยังไงให้เนียนนะคะ เราไปดูความสำเร็จกันค่ะ
แตกต่างกับครั้งแรกครับ แล้วก็ ความกังวลที่คิดครั้งแรกตอนมาเนี่ยหายไปหมดเลย ครับ มีความสุขมากครับที่มา ไม่ว่าความเจ็บหรือว่าผลงานจะเป็นยังไง
ค่ะ
feedback จะเป็นยังไงผลข้างเคียงจะเป็นยังไง
อือฮึ
ครับผ่านครั้งแรกไปแล้วพอมาเห็นผลงานครั้งที่สองเนี่ยต้องยอมรับได้จริงๆว่า happy มากครับ ก็ทุกครั้งที่มาที่นี่สมชื่อเลยครับพาฝันฮะนะครับ มาแล้วมีความสุขทำให้ฝันให้เป็นจริงจริงๆครับผม ครั้งที่สองประมาณ ถึงวันนี้ประมาณ3 สัปดาห์
3 สัปดาห์ได้แล้วโอเคเลย
3 ถึง 4 สัปดาห์ไม่เกิน4 สัปดาห์
ค่ะ
ครับผม
อยากจะพูดคำว่าว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับลุคที่เปลี่ยนไปก็คือครั้งที่สองก็เห็นเป็นทรงแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสอบถามนิดนึงสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองอะค่ะ
มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากขึ้นครับ แล้วก็เพื่อนๆหรือญาติสนิทเนี่ยไม่มีใครสังเกตเห็น ถ้าไม่บอกใครเนี่ยไม่มีใครทราบเลย ครับผม
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งบอกแล้วยังไม่มีคนเชื่อเลยฮะ
จริงเหรอคะ
ครับผมพอบอกปั๊บก็ขอสัมผัสก็ขอดูใกล้ๆครับผม
อืม ถ้า
ขนาดดูใกล้ๆเขายังดูไม่ออกเลยฮะ
ค่ะ
ครับผม ต้องยอมรับว่าแรกๆคงไม่ใช่ผมคนเดียวคงมีหลายคนที่กลัวกับคำว่า สัก แล้วก็มันมีเข็ม ค่อนข้างกลัวเข็มมากโดยเฉพาะส่วนตัวเลยนะฮะแต่วันที่มาทำครบ3 ครั้งเนี่ยถามว่ามันมีบางจุดบางตำแหน่งที่อาจจะมีการ สัมผัสกับเข็มที่ เจ็บบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ เหมือนที่เรามโนไว้ว่ามันจะเจ็บมากครับส่วนบริเวณอื่นเนี่ยแทบไม่มีความรู้สึกอะไรเลยที่อาจารย์ทายาไว้ทายาชาไว้
อืม มีแอบหลับมั้งไหมคะ
หลับสนิทเลยครับ
หลับมีด้วย
หลับสนิทจริงๆเลยฮะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับ SMP กับการแก้ปัญหาผมบางศีรษะล้านเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นอีกวิธีทางเลือกหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับคนที่ศีรษะ ล้านแล้วก็มีผมบางนะฮะ ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีนอกจากการปลูกผมที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันอยู่แล้วนะฮะมันก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ศีรษะบางค่อนข้างเยอะนะครับผม ทำให้เราเจ็บตัวน้อยแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ให้ความมั่นใจในการดำเนินชีวิตในสังคมของเราได้ดีมากขึ้นครับ เป็นเต็ม10เนี่ย แค่คิดจะมาทำนี่ไม่ถึง2เลยฮะ
อืมครั้งแรกอะนะคะ
2 เต็ม 10เลยฮะว่า ไม่คิดจะทำเลยนะครับ
อืม
จนกระทั่ง น้องชายไปปลูกผมแล้วก็พูดถึงเรื่องการสัก ก็ทิ้งมาเกือบ 3-4 ปีที่ผมรู้จักเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ทราบด้วยเหตุใดแล้วก็ได้กลับมาดู ผลงานของอาจารย์อีกทีหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจมาที่นี่ตั้งใจว่าแค่มาปรึกษา
ค่ะ
แต่พอมาถึงปั๊บเห็นสถานที่เห็น คำแนะนำ ต้องขอขอบคุณว่าผมสร้างความมั่นใจแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับ ผู้ใช้บริการก่อนหน้านี้ซึ่งเขาก็มีความสุขไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าแล้วเราจะรอช้าอะไรอยู่ล่ะ
อืม อือฮึตัดสินใจทำวันมาปรึกษาเลย
ครับ ใช่เลยครับตัดสินใจวันที่มาทำวันปรึกษาเลยแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ
การทำครั้งที่3ก็ยังนอนคิดในใจว่าเออนะแล้วเรารออะไรมาตั้งหลายปี
อือฮึ
ครับ น่าจะตัดสินใจเร็วกว่านี้
อือฮึ
จะได้มีความสุขเร็วกว่านี้ฮะ
อันนี้มีแบบมีการจ้างวานหรือว่าอะไรไหมคะ
ไม่ครับเป็นการตัดสินใจเองฮะ
อันนี้คือ เต็มใจเลย
ครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่สละตัวเองเนาะที่จะแชร์ผลงานให้กับทุกๆท่านที่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ได้เป็นตัวอย่างเนาะอันนี้ก็คือลูกค้าที่ทำจริงนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้จ้างวานนะคะอันนี้คือสมัครใจอยากจะแชร์ให้เห็นนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ